กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตงานเจ้าคันนี้กันนะครับ ซึ่งวันนี้ทั้งวันเนี่ยกูวิ่งไปหาโรงกลึงเลย <laughs> หาโรงกลึงทำไมใช่ไหม ผมจะเอาเจ้าปลอกตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่กูได้มา มาใส่เสื้อตัวเนี้ย ซึ่งเชื่อไหมท่านผู้ชมไม่มีร้านรับทำเลยสักร้านนะครับ ในตัวเมืองสุพรรณไม่มีเลย มีแต่ให้ไปไล่กูไปที่ไหนวะ อ่า อู่ทองนะครับ ไล่กูไปอู่ทอง แล้วซึ่งมันหายนี่สามสิบโล ซึ่งผมไปถามหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าโรงกลึงที่นั่นน่ะเขาจะมีปลอกสำเร็จให้ ก็คือเอาปลอกของโรงกลึงนั่นแหละ ซึ่งและและและคือกูมีปลอกแล้วเนี่ย ทีนี้เขาอาจจะแบบไม่รับงานที่ว่าเราเอาปลอกไปแล้วหรือไม่ช่างเขาก็อาจจะเรื่องเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยหวั่นกูหวั่นไปหมดเลยก็ว่าจะทำยังไงดีว่า ไปเจอโรงกลึงรถยนต์เขาก็เหมือนกับว่าเหมือนเขาก็ไม่อยากรับงานมอไซค์อ่ะแต่ว่าถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่ามันเป็นอาทิตย์มันนาน ก็เลยชั่งใจอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาอัปเดตงานกันก่อน ก่อนที่ว่าอาจจะหายไปพักหนึ่ง <laughs> แล้วก็กลับมาอีกที เพราะกูหาโรงกลึงไม่ได้ นะครับ การที่เราจะตีปอกเนี่ย มันปอกตัวเนี้ย ปอกตัวเนี้ยข้างในเนี่ยมันหกสิบสอง อันนี้หกสิบสองบาแปดสิบห้า ปอกนอกมันหกสิบแปดนะครับ ก็ว่าจะอัดมันไปโง่ๆอย่างนี้เลย แต่ว่าเราต้องมาเจาะพอสซึ่งผมจะทำขั้นตอนที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าทำลงกลึงเดียวจบนะ เพราะเนี่ยเราต้องคว้านปอกตัวนี้ออกนึกออกไหมเราคว้านออกแล้วเราต้องคว้านคว้านตรงเนี้ยเนื้อเสื้อเนี่ย ให้มันยัดปอกตัวนี้ได้นะครับ พอมันยัดปอกตัวนี้ได้เนี่ย เราต้องมาทำแบบพอสนะครับทำแบบพอสซึ่งจะทำลูกหกสิบสองเนี่ยพอสมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้พอสมันค่อนข้างจะเล็กนะนะครับ บางคนก็รู้ว่าแหละมันคือเสื้ออะไรใช่ไหมอ่ะมองเงี้ยก็รู้ใช่ไหมเสื้ออะไรเสื้อสูบนั่นแหละ <laughs> นะนะครับ ทีนี้พอช่องพอสมันเล็กเนี่ยมันมันไม่พอกับลูกสูบที่ผมจะใส่นะฮะ ก็เลยต้องมาเจาะพอสอีกทีนึงแล้วเสื้อตัวที่ที่กูได้มาเนี่ยมันเป็นเสื้อปอกด้วยเว้ย มันปอกแล้วปอกอีก เนี่ย อันนี้ปอกนอก เห็นมาไม่รู้นะนี่ปอกนอก อันนี้ปอกใน ปอกซ้อนปอกนะครับ คือไม่เอาปอกเก่าออก <laughs> นะ ทีนี้พอพอเราคว้านคว้านปอกเก่าออกแล้วเนี่ย เราก็ต้องมามาตาบหรือดาบอะไรสักอย่างเนี่ย ก็คือเอาแบบเดิมของช่องพอสนะครับ ช่องพอสตัวเนี้ย ซึ่งเราต้องขยาย เราต้องขยายพอสออกก็คือ เราจะทำการแยงพอสก่อนที่จะอัดปอกนึกออกไหมแล้วแล้วค่อยมาทำแบบใส่ในปอกนะครับ มันจะเป๊ะกว่าทำแบบใส่ในปอกปุ๊บมันจะเป๊ะแล้วก็อัดเข้าไปเนี่ย ก็ต้องไปฝากความหวังกับโรงกลึงแล้วว่าเขาจะอัดปอกที่เราวาดแบบได้ตรงขนาดไหนนะครับ ก็จะอยู่ที่โรงกลึงแล้วตอนนั้นน่ะ แต่มันใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะ ทีนี้อ่า ถ้าถ้าเราทำได้แล้วเนี่ยเราเราเราอัดปอกลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลูกหกสิบสองแล้วทีนี้ต้องเอาไปคว้านอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมันจะหลายต่อเพราะว่าการเจาะช่องพอสเนี่ยผมก็ ยังนึกไม่ออกว่าเราจะให้โรงกลึงเขาทำหรือว่าเราจะทำเองเพราะโรงกลึงรถยนต์เนี่ยเขางานเยอะนะครับงานค่อนข้างจะเยอะแล้วถามว่าเขารับเจาะไหมเขา เขาก็ยึกยึกยักยักอะนะ ทีนี้ก็อาจจะแบบว่าเราวาดแบบใช่ไหมพอเราวาดแบบปุ๊บเนี่ยเราก็ส่งโรงกลึงอีกทีนึงเราก็ส่งโรงกลึงแบบที่เป็นโรงกลึงแบบกลึงอ่ะกลึงเจาะอะไรพวกนี้เขาก็จะให้เขาเจาะเจาะเจาะแต่เขาอาจจะวาดเป็นแบบแบบสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ถ้าได้ก็จะให้เขาทำแต่ถ้าไม่ได้คือจะให้เขาเจาะให้เขาเจาะนำแล้วผมจะมาคาไบมาแยงอีกทีหนึ่งนะครับ ที่คิดไว้คร่าวๆคือเราต้องวางงานแบบนี้เพราะว่าที่นี่มันไม่มีโรงกลึงที่รับตีปอกสำเร็จรูปนะครับ มันมีแต่อยู่อู่ทองทั้งนั้นเลยนะครับแล้วผมก็ไม่รู้มันจะแพงหรือเปล่ามัน สมมุติว่ากูไปอู่ทองแล้วมันเกิดแพงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันเกิดแพงขึ้นมามันกลายเป็นไปฟรีสามสิบโลเลยนะคือผมจะเดินทางไปฟรีๆไปกลับฟรีๆเลยแล้วก็แบบมานั่งนึกว่าเอ๊ะทำไมกูไม่ทำแถวนี้ <laughs> ก็กูก็จะคิดแบบนี้ นะครับมันก็คือมันมันจะเสียดายทั้งเวลาค่าน้ำมันแล้วก็ค่าแรงค่าเหนื่อยเราเยอะแยะ แถวนี้ก็ไม่ชินนะถ้าใครอยู่สุพรรณมีที่แนะนำในตัวเมืองมีไหมมีถ้ามีก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสืบถามดูซึ่งแถวเนี้ยกูไปสืบมาหมดแล้วกูไม่เจอเลย <laughs> ไม่เจอเลยนะครับขนาดโรงกลึงที่แบบเราเรารู้จักกันพอสมควรเนี่ยเขายังไม่ทำให้เลย นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันที่นี่ก็รับทำแต่เดิมๆก็ไม่เข้าใจนะ นี่ฝาใช่มันเป็นฝาโมโนนะครับมีบางบางคนดูออกด้วยว่ามันมันเป็นโมโน เอ็ม สิบแปด หรือ ซี สิบแปด อะไรสักอย่างเนี่ยผมไปอ่านมาผมลืมไปแล้ว เจ้าฝาตัวนี้นะครับมันสามารถใส่กับ อาร์ เอ็กซ์ ได้ด้วยนะ จริงๆมันใส่ อาร์ เอ็กซ์ นี่แหละมันเอาไว้ใส่ อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ใส่พวก ดี ที Mono นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ขนาดนั้นว่ามันเป็นมันเป็นฝาไอ้อะไรวะ มันเป็นฝา ดี ที ตัวไหนซึ่ง ดี ที มันมีหลายตัวนะมันจะมีตั้งแต่ร้อยมันมีร้อยสิบป่ะวะ มันจะมีมั้งร้อยสิบ สิบห้า ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า สองร้อยประมาณน่าสองร้อยน่าจะเป็นเสื้อน้ำไปแล้วมั้ง นะครับตัวนี้ตัวเนี้ยมันมันเป็นฝาเทียมนี่แหละมันมันเทียมเลยนะมันเทียมมันเป็นฝาของมาเลนะครับก็ในอ่าใน Lazada ใน Shopee มีขายนะครับไปหาแหล่งซื้อกันเอาเองนะมันไม่จ่ายกูก็เลยไม่บอกนะครับ ทีแรกผมคิดว่ามันจะหน้าตาคล้ายๆฝา ดี ที Mono หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่พวก อาร์ เอ็กซ์ นิยมใส่กันนะครับแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ดี ที Mono หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันไม่ใช่แต่ว่ามันก็มีความคล้ายคลึงอยู่นะครับเจ้าเจ้าฝาตัวเนี้ยมันมีข้อดี ที่ว่าฝาเดิมของเจ้าเสื้อสูบตัวนี้ไม่มีนะครับ คือมันสวยนั่นแหละ พูดง่ายๆคือแม่งสวยเว้ยแม่งสวยแล้วทีเนี้ยมัน มันจะใส่กับพวก อาร์ เอ็กซ์ ได้แล้วซึ่งเสื้อที่ผมมีมันใส่กับ อาร์ เอ็กซ์ ได้นะครับ แต่ทีนี้ถามว่าทำไมไม่ใส่ฝา อาร์ เอ็กซ์ ใช่ไหมเพราะถ้าใส่ฝา อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมันติดมันติดโครงเว้ย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เค อาร์ เอ็กซ์ แซด อาร์ เอ็กซ์ เอส ติดหมดเลย ติด อันนี้ผมต้องตัดนะเนี่ยนี่ผมตัดโครงนะ ตัดโครงเพื่อเอาฝาตัวนี้ใส่ ตัวนี้ตัดโครงน้อยมาก แล้วได้ใส่มันสวยทีเนี้ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าคีบอะคีบมันเอียงใช่ป่ะ คีบมันเอียงทีเนี้ยมันเอียงแล้วมันยาว มันเอียงแต่ยาวนะครับ ได้ความสวยและการระบายความร้อนของมันอ่ะค่อนข้างจะดีนะ เพราะความยาวของคีบมันนี่แหละนะครับ เสื้อก็เช่นกันนะ เสื้อยิ่งถ้าคีบมันยาว มันจะกระจายความร้อนได้เยอะนะครับ มันจะกระจายความร้อนได้เยอะ ถ้าคีบมันสั้นมันก็กระจายความร้อนได้น้อย พอมันกระจายความร้อนได้น้อย แม่งก็ร้อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะพยายามแบบไม่แต่งเสื้อไม่ตัดเสื้อให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าหัวใจหลักของเสื้อลมอ่ะก็คือคีบนี่แหละ ยังไม่รู้เลยว่าถ้ากูแยงพอตรงเนี้ยกูต้องตัดคีบตรงนี้เพื่อเชื่อมพอกหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อ part หน้าแล้วกันนะครับ part นี้ผมก็ยังมาพูดให้ฟังว่ากูยังหาโรงกลึงไม่ได้ <laughs> นะครับ ถ้าหายไปเป็นอาทิตย์ก็คือว่าผมผมเอาเสื้อไปทำนะ ถ้ามันหายแบบหาย <laughs> หายไปเลยเป็นอาทิตย์นะ ยังว่านี่หายเป็นเดือนก็หายมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นส่งกำลังใจกันว่า ไอ้เจ้าปอกตัวเนี้ยจะได้ลงเสื้อหรือเปล่านะครับ มีคนนึงถามมาเดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นเดี๋ยวจะพยายามทำให้มันยาวนิดนึงนะครับ ว่าปั๊ม ที แซด เอ็ม ทำไมทำไมมันมันจ่าย auto lube ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือหรืออะไรเงี้ยกูก็จำไม่ได้แล้วก็ถามว่าอะไรแต่ถามเกี่ยวกับปั๊ม auto lube นี่แหละ ในปั๊ม auto lube นะครับตระกูล auto lube ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราของ Yamaha หนึ่งร้อยห้าสิบ เรานะครับ มันจะมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน ก็คือจะมี วี อาร์ ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม อันนี้จะไม่นับ ที แซด อาร์ ตัวสุดท้ายนะ เพราะแม่งก็คือ ที แซด เอ็ม นั่นแหละ ทีนี้อ่าปั๊มปั๊ม auto lube ของ วี อาร์ เนี่ยมันจะเป็นปั๊มที่รอบไม่ค่อยจะจัด เพราะว่ามันจะเป็นเฟืองหยาบ มันจะปั๊มไม่จัด แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น ที แซด อาร์ ปุ๊บเนี่ย มันจะปั๊มจัดกว่า วี อาร์ ซึ่งเฟืองมันละเอียดกว่านะครับ การที่เราจะใส่ปั๊ม auto lube ของอะไรอะไรเนี่ย เราต้องเอาเดือยหรือว่าแกนของมันข้างในเนี่ยมาใส่ด้วยนะ มันมันไม่เหมือนกันนะ หยาบกับละเอียดไม่เหมือนกันนะ ถ้าใส่ปุ๊บเนี่ย บางคนบางคนช่วยนะครับ เอาอ่าปั๊ม auto lube ตัวเนี้ยของ ที แซด อาร์ มาใส่ใน วี อาร์ ถามว่าใส่ได้ไหมแม่งใส่ได้ ใส่ได้แต่มันขืน พอมันขืนปุ๊บเนี่ย คุณใส่ใส่ไปปุ๊บ มันทำงาน ไอ้เฟืองข้างในมันจะโดนจะโดนแกนขบนะครับ แกนขบแล้วเฟืองมันจะบิ่นและเละ และมันจะทำให้ปั๊ม auto lube ไม่ทำงานในขณะนั้นเลยนะครับ ถ้าเฟืองมันหักมันก็ขบกันไม่ได้ถูกป่ะ ทีนี้ปั๊ม ที แซด เอ็ม เป็นปั๊มตัวเดียวที่จัดที่สุดนะครับ เป็นปั๊มที่จัดที่สุดในตระกูล หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตัวนี้แล้วก็คือ วี อาร์ ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม ที แซด เอ็ม จัดว่าจัดที่สุด เพราะแม่งไม่มีตัวตั้ง เห็นไหมท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะไม่มีตัวตั้งเหมือน ที แซด อาร์ ซึ่ง ที แซด อาร์ เนี่ยมันจะมีหัวบนนี้ใช่ไหม แล้วเวลาท่านผู้ชมสังเกตเวลาติดเครื่องมันเนี่ยไอหัวเนี่ยมันจะปั๊มขึ้นปั๊มลงปั๊มขึ้นปั๊มลง ที แซด เอ็ม ไม่มีอย่างนั้นครับกูก็ไม่เคยแกะดูเหมือนกันว่ามันเป็นยังไง ข้อดีมันมีใช่มันมีคือมันปั๊มจัดแล้วมันค่อนข้างจะจ่ายออกตัวลุกหนักมากนะครับใช้คำว่าหนักมากที่สุดในตระกูลหนึ่งร้อยห้าสิบไปเลย ข้อเสีย ข้อดีคือจ่ายหนักจ่ายหนักแล้วก็จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดว่าดีแต่ข้อเสียที่มีมหาศาล แม่งรั่วมาปุ๊บมึงหาชุดซ่อมกันตาเหลือกเลย ตั้งแต่ผมทำไม่ดีมาผมทำ วี อาร์ ที แซด มามันก็ทำมาเกือบสิบปีแล้วไปถามหาชุดซ่อมปั๊มรูป ที แซด เอ็ม ร้านบอกไม่มี ไม่มีนะครับแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่า ถ้ามันเสียเนี่ยอะไรมันจะเสียกูจะซ่อมอะไรมันแล้วถ้ามันรั่วมันจะรั่วตรงไหนก็ไม่เคยเห็นนะแต่เคยเห็นปั๊มรั่วนะปั๊มหยดปั๊มซึมเนี่ยตามจะซึมเนี่ยตามช่วงข้างล่างเนี่ย เนี่ยก็ซึมเหมือนกันนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูรถตัวเองนะไม่ได้แกะปั๊มรู้มาดูนะ ว่าไอเดือยข้างในมันน่ะมันเอาของอะไรมาใส่นะครับซึ่งซึ่งเจ้ารถผมเนี่ย มันเป็น วี อาร์ แปลง ที แซด มันใส่ชุดเกียร์ ที แซด อาร์ แต่เสือกใส่กระปุกไมค์ วี อาร์ ไม่ใช่ไม่ใช่กระปุกไมค์สิมันมันใส่เสือกใส่กระปุกเกียร์ของ วี อาร์ เว้ย กระปุกเกียร์ วี อาร์ ซึ่งมันไม่เหมือน ที แซด อาร์ นะพอเราใส่ไปเนี่ยการเราการที่เราตบเกียร์มันจะกลายเป็นเกียร์เกียร์แบบยังไงอ่ะมันมันเกียร์มันเพี้ยนอ่ะปกติเราตบลงจะเป็นหนึ่งใช่ป่ะตบขึ้นจะเป็นสองถูกไหมแต่ทีเนี้ยมันจะตบเหมือนอะไรวะ เค เอส อาร์ ป่ะที่แบบตบขึ้นจะเป็นหนึ่งและสองถึงหกจะอยู่ข้างล่างคือตบปุ๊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 บลงมางี้งี้ซึ่งปกติมันต้องลงหนึ่งขึ้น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 ใช่ป่ะอันนี้แม่ง แม่งขึ้นหนึ่งแล้วก็ลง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 อันนั้นคือการใส่กระปุกเกียร์ที่ไม่ตรงรุ่นของมันนะครับถ้ารถใครเป็นแบบนี้แสดงว่าใส่กระปุกเกียร์ไม่ตรงรุ่น ซึ่งไอ้นี่ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะเจ้าของเก่าเขาผ่าเครื่องมาแล้วก็ใส่ชุดเกียร์ ที แซด มั้ง ใส่เพื่ออะไรเกียร์ ที แซด กับ วี อาร์ มันก็เหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าใส่คลัตช์ ที แซด ด้วยก็ได้มันก็ต้องเอาไอ้ตัวแกนเกียร์มันมาใส่ด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ บูทคลัตช์มันไม่เท่ากันนะ ก็ทีแรกกูก็จะผ่ามาใส่กระปุกเกียร์ ที แซด แหละ ขี้เกียจ ขี้เกียจเดี๋ยวหาเกียร์โยงมาใส่เอาถ้าเราใส่เกียร์โยงปุ๊บเนี่ยเราเอาขาเกียร์โยงห้อยไว้ปกติอ่ะมันก็จะกลายเป็นการตบเกียร์ลงแล้วก็ขึ้นขึ้นได้นะครับมันก็ย้อนย้อนกันประมาณนี้นะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะที่โอ้คลิปยาวแล้วเดี๋ยวจะไปนั่งตัดอีกโอเคคลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับ